สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภครับมาดูกันครับความเฮงความปังของคุณนะครับทิศทาง ความปังนะครับหรือชีวิตหลังตรุษจีนนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างครับของชาวราศีพฤษภครับ ธีมพลังงานครับหลังตรุษจีนนี้นะครับชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างครับคุณจะเฮงจะปังนะครับหรือมีอะไรที่คุณต้องรู้ครับ Tree of Fire ครับ Abundance thing look very good have patience and this time make long term plan นะครับ Tree of Fire เนี่ยต้องบอกว่านะครับความ เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ครับความสำเร็จในเรื่องของเป้าหมายนะครับความสำเร็จในเรื่องของงานแผนการโปรเจกต์การวางแผนงานวางแผนชีวิตของคุณนะครับผมรู้สึกว่าคุณกำลังเห็นโอกาสนะครับมันมีความเฮงความปังในเรื่องของโอกาสใครที่กำลังรอแบบโอกาสอยู่รอเรียกงานหรือรอสัมภาษณ์งานหรือรออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการเดินทางการยกย้ายการตัดสินใจต่างๆมันอาจจะมีข่าวดีเข้ามาก็ได้คุณจะได้รับข่าวดีครับที่ทำให้ ชีวิตของคุณดีขึ้นครับ มีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณครับหรือบางคนครับทิศทางพลังงานชีวิตครับหลังตรุษจีนนี้มันคือการวางแผน ระยะยาวของชีวิตของคุณแล้วนะครับ ความเฮงความปังครับพลังงานหลังตรุษจีนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภครับเป็นอย่างไรบ้าง โอเค Four of Water นะครับแล้วก็มี High Priestess ครับ Four of Water missing an opportunity disappointment or burden open your eye to the possibility นะครับแล้วก็มี High Priestess listen to your intuition have patience consider carefully what you want before acting นะครับต้องบอกว่าบางในสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ย มันมีในลักษณะของ message ที่ผมรู้สึกว่าจับได้ก็คือความอดทนนะครับความอดทนนะครับความอดทนในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในชีวิตของคุณอยู่ครับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหลังตรุษจีนนี้ทำไมดูหดหู่นะครับทำไมดูเหมือนคุณพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีมุมมองอะไรนะครับ High Priestess ครับหมายเลข2มันอาจจะเป็น choice เป็นการเลือกสำหรับคุณก็ได้มันมี choice มันมีตัวเลือกมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นมาสำหรับคุณนะครับดังนั้นเนี่ยฟัง intuition ของคุณครับแล้วก็ อย่าใจร้อนในการตัดสินใจครับคิดกลั่นกรองไตร่ตรองอะไรต่างๆให้ดีครับมันจะดีกับคุณมากกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะ มีโชคนะครับมีความโชคดีนะครับแต่ถ้าพลังงานของคุณเป็น Four of Water คือพลังงานของความเศร้าโศกพลังงานของการติดอยู่ใน อดีตหรืออนาคตมากจนเกินไปครับจนไม่สามารถมีความสุขในปัจจุบันได้ครับคุณจะพลาดสิ่งดีๆสิ่งสวยงามหรือโอกาสที่เข้ามาหาคุณดังนั้น ในทุกๆบททดสอบในทุกๆเหตุการณ์หรือวิกฤตการณ์ต่างๆมันจะมีโอกาสเสมอครับและโอกาสอะ มันมาพร้อมสำหรับคนที่มองเห็นนะครับหรือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับนี่ก็อาจจะมีลักษณะพลังงานนะครับเหล่านี้ขึ้นมาสำหรับชาวราศีพฤษภครับลองมาดูกันครับว่าคุณจะมีความเฮงความปังนะครับ อะไรรับตรุษจีนนี้บ้าง ความเฮงความปังครับชาวราศีพฤษภครับ The Sun นะครับ ต้องบอกว่านะครับความเฮงความปังเนี่ยคุณจะ มีความสำเร็จผมรู้สึกว่า Ten of Three of Fire ครับพูดถึงเรื่องงานนะครับแล้ว The Sun สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมีความเบ่งบานมันมีโอกาสมันมีอะไรดีๆใหม่ๆมันเป็น positive change สำหรับคุณเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย The Sun สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภครับที่จะ สร้างความโชคดีให้เกิดขึ้นมันคือพลังงานตั้งต้นในตัวคุณนะครับความโชคดีมันอยู่ที่ตัวคุณเห็นตัวเองว่าเป็นคนที่โชคดีหรือเปล่านะครับ Magician ครับ make decision ครับ action take action ทำหรืออาจจะเป็นในเรื่องของความปังความเฮงนะครับหรือสิ่งดีๆในเรื่องราวของคุณกำลัง สร้างสรรค์ครับคุณภาพชีวิตของตัวเองนะครับให้ดีขึ้นหรืออย่างที่ผมรู้สึกเลยนะครับก็คือโอกาสในเรื่องของการทำงานนะครับที่มากขึ้นอาจจะมี หน้าที่ความรับผิดชอบที่เยอะมากขึ้นครับในเรื่องของงาน Emperor ครับ บางคนที่กำลังเฝ้ารอนะครับ ในเรื่องราวของสัญญาในเรื่องราวของ การติดต่อมาจากสถานที่นะครับจากที่ทำงานจากกลุ่มคนหรือ เกี่ยวกับแบบวีซ่าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับ ความเฮงความปังนะครับของคุณครับ Ten of Cups ครับ Ten of Cups เนี่ยอาจจะพูดถึงคู่ก็ได้นะครับอาจจะมีความเฮงนะครับไปเจอ คนโสดครับก็อาจจะเจอคู่ครับคนที่ชอบคนที่ใช่นะครับ Six of Swords ครับ Seven of Wands นะครับต้องบอกว่านะครับความอดทนนั่นแหละครับที่จะทำให้คุณปังด้วยในเรื่องของงานนะครับ คุณอาจจะเป็นที่รักนะครับที่เอ็นดูครับของเจ้านายนะครับของเพื่อนร่วมงานครับหรือตัวคุณเองนั่นแหละครับที่จะเปลี่ยนตัวเองนะครับเป็นเจ้าของกิจการนะครับบริหารจัดการคุณภาพชีวิตของตัวคุณเองนะครับที่มันต้องอาศัยความอดทนด้วยผมเห็นลักษณะนะครับของการเป็นผู้นำเกิดขึ้นมาในตัวคุณความเฮงความปังตรงนี้ครับคุณก็อาจจะได้เขาเรียกว่ายกย้ายปรับเปลี่ยนนะครับตำแหน่งก็ได้หรือครับตัวคุณเนี่ยมี passion ที่แรงกล้ามากๆนะครับที่จะสร้าง ธุรกิจของตัวเองนะครับให้ประสบความสำเร็จก็ได้ ดังนั้นสำหรับบางคนเนี่ยทิศทางหลังจากตุลา หลังจากตรุษจีนนะครับนี้เนี่ยความปังของคุณเนี่ยผมรู้สึกว่า มันปังในลักษณะภาพรวมของชีวิตของคุณมากกว่านะครับในหลาย ๆ ด้าน ทั้งในด้านของคุณอาจจะได้พบเจอกับ เสียงนำทางทรายสัญญาณอะไรบางอย่างที่คุณต้องการจริง ๆ ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นในเรื่องราวของกลยุทธ์การวางแผน หรือคุณอาจจะได้ ไอเดียเจ๋งๆมานะครับแล้วไปสร้างหรือไป ผลิตเป็นโปรเจกต์ครับหรือ product ต่างๆของคุณก็ได้ บางคนเป็นการยกย้ายปรับเปลี่ยนนะครับ บางคนออกจากความทุกข์ไปพบเจอกับความสุข ไปพบเจอกับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ใช่ก็ได้ ดังนั้นนะครับสำหรับชาวราศี พฤษภครับ ผมต้องบอกว่าครับ หลังตรุษจีนนี้นะครับ คุณจะเติบโตนะครับ หรือการงานของคุณเนี่ยจะดีขึ้นครับ เมื่อการงานดีขึ้นครับ มันมาพร้อมกับการเงินที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็อย่าลืมหาเวลาไปพักผ่อนครับ key ของคุณเลยคือความอดทนนะครับ ความมุ่งมั่น แล้วก็ความสม่ำเสมอครับ ในการทำงาน ในการพัฒนาจิตวิญญาณนะครับ ในการฝึกฟังเสียง intuition ของตัวเอง แล้วก็พยายามมองหา โอกาสนะครับใหม่ๆ ให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า Six of Swords สำหรับผมเนี่ยมันคือโอกาส ที่เรา พาตัวเองเข้าไปนะครับ ถ้าคุณอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความโชคดี คุณต้องสร้างตัวคุณให้เป็นคนที่โชคดี เริ่มจากความคิด เริ่มจากอารมณ์ของคุณนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความครับ message ทั้งหมดประมาณนี้เลย ขอบคุณครับ